วิธีการเปลี่ยน NodeMCU แปดสองหก นะครับผม ขั้นตอนแรกให้ทำการดึงปลั๊ก power ออกก่อนนะครับผม เพื่อกันขาของโหนดมันช็อตกันนะครับผม หลังจากนั้นดึงออกได้เลยครับ แล้วก็วิธีการใส่นะครับผม ดูตรงบอร์ดมันจะมีช่องสี่เหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์อยู่นะครับผม มันคือตัวโหลดข้อมูลของสาย micro ยู เอส บี ครับ ให้หันออกไปด้านเดียวกันคืออย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นดูขาให้ตรงครับผม แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นทำการเสียบปลั๊กกลับเข้าที่เดิมครับ